ยินดีต้อนรับ Summoner ชาวไทยทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai LOL Top five Plays The Sixth เป็นคลิปที่ หก ของเราแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กันเลย ส่งเข้ามาโดยคุณสปาร์ตาคัสเล่นเป็นลีซินนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ทีมโดนฆ่าตายหมดครับเหลือลีซินคนเดียวใช้ Sonic Wave โดดถีบโอลาฟไป ก่อนที่จะวิ่งหนีโดนศัตรูไล่กวนมา แต่เห็นดาริอัสศัตรูวิ่งอ้อมไปดักครับ ตัดสินใจยิง Sonic Wave ไปโดนดาริอัสก่อนที่จะโดดถีบหนีออกมาได้ ใช้ ulti เตะดาริอัสทิ้งไปก่อนที่จะโดนดึงเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นทำให้การหนีอันสุดยอดครั้งนี้ได้อันดับ ห้า ของเราไปนะครับ อันดับที่ สี่ ครับเป็นทีมเวิร์กอันสุดยอดส่งเข้ามาโดยคุณอีดิโก้แครมมี่เล่นเป็นเฮคาริม ทีมกำลังเสียเปรียบครับจังหวะนี้คอคี้โผล่เข้ามาขโมยบารอนได้ก่อนที่จะโดนศัตรูยำเละไปเฮคาริมเห็นคาตาลิน่าเลือดน้อยครับกระโดด ulti ตามเข้าไปก่อนที่จะโดนอลิสตาทุบแล้วก็เก็บ kill แคตาลิน่าไปเป็นรายแรก แล้วก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายมาไล่ล่าทีโม่ครับระหว่างนั้นกาลิโอและอามูมูของศัตรูกำลังไล่ล่าแอชแต่ว่าการปกป้องที่สุดยอดจากเชนและลีโอนาทำให้แอชได้ยืนยิงอย่างสบายและเก็บ double kill ได้ในที่สุดครับหลังจากนั้นทีมก็ไล่ล่าอลิสตาแล้วก็เก็บอลิสตาเป็น ace ให้กับทีมได้ในที่สุดครับเป็นการเสียสละของคอคีและการวางตำแหน่ง teamfight ที่สุดยอดทำให้ได้อันดับ สี่ ของเราไปใน week นี้นะครับอันดับที่ สาม ส่งเข้ามาโดยอามูมูชื่ออนาคินนะครับ จังหวะนี้ครับ เอ็ม เอฟ โดนแอนนี่ stun ปุ๊บ โดนลงหมีทิบเบอร์ใส่แฟดออกมามูหันกลับไป stun ทำให้ศัตรูต้องถอยครับ แล้วก็กด ulti ใส่แอนนี่และวอลลีแบร์ครับทีมมาช่วยแล้วช่วยเก็บแอนนี่แล้วก็วอลลีแบร์เป็น double kill ของอามูมูครับศัตรูมาตลบข้างหลังครับฆ่าเก็บไปได้อามูไม่รอช้าครับวิ่งเข้าหาคริสติน่าแล้วก็เก็บคริสติน่าไปเป็น triple kill ของอามูมู เอ็ม เอ็ม กลับมาครับ ulti ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูต้องล่าถอย ตอนนี้เหลือแค่ทเวนและดาริอัสครับจะพาทีมเก็บ ace ได้ไหมดาริอัสตัดสินใจแฟดหนีข้ามกำแพงไปอามูมูไม่รอช้าสุ่ม stun ไปโดนดาริอัสเก็บเป็น ace ให้กับทีมได้เป็น quadra kill ของอามูมูครับจากการวางตำแหน่ง teamfight ที่สุดยอดและจังหวะ stun ที่สวยงามทำให้ได้อันดับ สาม ของเราไปใน week นี้นะครับ อันดับที่ สอง คุณไทโกล่า เก้าสิบสอง เล่นเป็นอาคาริครับ จังหวะนี้ครับศัตรูกำลังเอาบารอนกันอาคาริไม่รอช้าครับพุ่งใส่แอชแล้วปาควันไว้ศัตรูมองไม่เห็นครับแล้วก็โดดเตะใส่บารอนเก็บบารอน buff มาได้ ก่อนที่จะหันมาเก็บแอชเป็น kill แรกไป เห็นจาวานเลือดน้อยครับกระโดดเตะใส่จาวานเก็บเป็น double kill ไปเปิดบองก็เลยจะหนีครับแต่ก็ไม่รอดเก็บเป็น triple kill ไปของอาคาริแล้วก็ตามเก็บดาริอัสและป๊อปปี้ได้เป็น pentakill ไปสำหรับอาคาริครับจากการขโมยบารอน buff ที่สุดยอดและยังได้ pentakill ไปอีกทำให้ได้อันดับที่ สอง ของเราไปใน week นี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง ส่งเข้ามาโดยคุณพิกเซเลตเล่นเป็นเวนครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะหลัง teamfight เสร็จครับ เวนเห็นได้โอกาสครับ กลิ้งเข้าไปเก็บแอชและคาสดีที่เลือดน้อยเป็น double kill ในทันที โดน ulti กากาปิวมาแล้วโดนทารอนใบไว้ แต่ก็เค้นออกมาแล้วก็เก็บกากาเป็น triple kill ไปได้ก่อนที่จะกลิ้งหลบ ulti ของมัลไฟแล้วเก็บทารอนไป ก่อนที่จะยืนยิงกับมัลไฟเหลือเลือดน้อยแต่ลูลูก็มาช่วยทันทำให้เก็บมัลไฟได้เป็น pentakill ในที่สุดครับเป็นสถานการณ์หนึ่งต่อห้าแต่ก็ยังสามารถเก็บ pentakill ไปได้ และยังสามารถหลบ ulti ของมัลไฟได้อย่างสวยงามทำให้ได้อันดับที่ หนึ่ง ของเราไปเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Thai LOL Top five Plays The Sixth คลิปที่ หก นี้ ก็ส่ง replay กันเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วคุณอาจจะมีโอกาสติด Top five Play ของเรา ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ